โซนี่เพิ่งปล่อยวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับ Spider-Man ภาคใหม่ออกมานะครับ ซึ่งภาคนี้จะใช้ชื่อว่า Spider-Man Brand New Day ในขณะเดียวกันมันก็จะมีข้อมูลเบื้องหลังและจุดสังเกตที่บอกใบ้เรื่องราวในภาคนี้ออกมาพร้อมๆกัน ซึ่งผมรวบรวมข้อมูลมาสรุปให้ตามนี้ครับ
We ready?
ทีเซอร์จะมีด้วยกัน 2 ตัวสั้นๆ อันแรกจะเป็นการโชว์ Spider Suit อันใหม่ และตัวที่ 2 จะเป็นการปรากฏตัวของทอมฮอลแลนด์ที่สวมชุด Spider-Man นั้นๆ เริ่มมาที่ Spider Suit ชุดใหม่กันครับ จุดแรกที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือการกลับมาของใยแมงมุมแบบนูน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์จากชุด Spider-Man ของ Andrew Garfield ใน The Amazing Spider-Man 2 คือตัวชุดจะเป็นผ้าเหมือนที่เราได้เห็นในตอนท้ายของ Spider-Man No Way Home ครับ ซึ่งก็จะเป็นการกลับสู่รากเหง้าที่เขาทำชุดขึ้นมาด้วยตัวเองทำให้ดูเหมือนใน comic มากขึ้น 3 คือการยืนยันว่าชุดใหม่นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เขาได้ใช้เวลาร่วมกับ Spider-Man ของทั้งโทบี้แม็กไกวร์และก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์โดยทีมสร้างตั้งใจที่จะผสมผสานองค์ประกอบของชุดทั้ง2เวอร์ชันเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรอยนูน สัญลักษณ์แมงมุม และก็ web shooter ประเด็นที่ 2 ทิศทางของเรื่องราวที่จะเป็นการกลับสู่ Friendly Neighborhood เพื่อนบ้านที่แสนดีเควินไฟกีและเอมี่ปาสคาลได้ยืนยันว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะพา Spider-Man กลับสู่ระดับ ground level อีกครั้ง ในขณะเดียวกันมันก็จะสอดรับกับชีวิตใหม่ของปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกด้วยครับ เนื้อเรื่องของ Brand New Day จะเกิดขึ้นหลายปีหลังจากเหตุการณ์ใน No Way Home เราจะได้เห็นชีวิตของปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่ต้องเดินหน้าต่อไปหลังจากที่ทุกคนลืมตัวตนของเขาไปหมดสิ้น อ้างอิงตามที่โปรดิวเซอร์2คนได้กล่าวเอาไว้โดยสรุปนะครับว่าเขาได้ทิ้งตัวตนเดิมของปีเตอร์ปาร์เกอร์ไว้เบื้องหลัง แล้วก็ใช้ชีวิตใหม่ในฐานะ Spider-Man อย่างเต็มตัว นอกจากนั้นเมื่อประวัติการเรียนของเขาหายไปหมดทำให้เขาต้องสอบเทียบวุฒิเพื่อให้สามารถเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้ ซึ่งประเด็นเรื่องเรียนต่อก็จะเป็นปมที่ทิ้งเอาไว้ในตอนจบ Spider-Man No Way Home ด้วยเช่นกัน ในตอนนั้นปีเตอร์ไปที่ร้านกาแฟที่ MJ ทำงานอยู่ครับ แล้วก็ได้เห็นเธอกับเน็ตกำลังคุยเกี่ยวกับแผนที่จะได้ไปเรียนต่อที่สถาบัน MIT ด้วยกัน เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนมีอนาคตที่สดใสและก็ปลอดภัยรออยู่ ปีเตอร์จึงตระหนักว่าการดึงพวกเขากลับมาในชีวิตที่เต็มไปด้วยอันตรายของเขาอีกครั้งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ด้วยความรักและเป็นห่วงเพื่อนนะครับ ปีเตอร์จึงตัดสินใจเสียสละความสุขของตัวเอง เขาเลือกที่จะไม่บอกความจริงแล้วก็ปล่อยให้ MJ กับเน็ตได้ใช้ชีวิตที่ปกติสุขต่อไป ดังนั้นในตอนจบของเรื่อง MJ และเน็ตจึงมีชีวิตที่ปลอดภัยและก็มีความสุขดีครับ แต่ก็จะจำไม่ได้แล้วว่าเคยมีเพื่อนชื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์ทำให้ปีเตอร์ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะ Spider-Man อย่างโดดเดี่ยว ปีเตอร์จึงใช้ชีวิตต่อจากนั้นในฐานะ Spider-Man นะครับที่คอยช่วยเหลือผู้คนในละแวกบ้านของเขาตลอด 24 ชั่วโมง แน่นอนว่าการอุทิศตนเพื่อเป็น Spider-Man ทำให้เขาต้องกดตัวตนของปีเตอร์ปาร์เกอร์เอาไว้ ซึ่งเอมี่ปาสคาลเผยว่าภาพยนตร์จะสำรวจผลกระทบทางจิตใจที่เกิดขึ้นกับเขา จากการตัดสินใจในครั้งนี้ครับ และมันกำลังจะดำเนินไปสู่จุดเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในทีเซอร์ตัวที่ 2 คุณผู้ชมจะเห็นว่าทอมฮอลแลนด์จะกลับมาไว้ผมสั้นอีกครั้ง ซึ่งสะท้อนถึงชีวิตใหม่ที่โตขึ้นและก็จริงจังมากขึ้น ตัวอย่างนี้ไม่เพียงแต่เผยชุดโฉมใหม่นะครับ แต่ยังยืนยันข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเนื้อเรื่องและก็ตัวละครที่จะปรากฏในหนังอีกด้วย จุดที่เป็นที่พูดคุยกันมากที่สุดก็คือตัวร้ายของภาคนี้จะเป็นใคร ข้อสังเกตแรกจะมาจากภาพเบื้องหลังที่ปรากฏบนรถถังที่ Spider-Man เข้าต่อสู้ครับ บนตัวรถถังจะมีสัญลักษณ์ที่คล้ายกับสัญลักษณ์ของแก๊ง Inner Demon ที่มีมาร์ตินลีหรือว่ามิสเตอร์เนกาทีฟเป็นหัวหน้าแก๊งมิสเตอร์เนกาทีฟจึงเป็นชื่อแรกที่มีการคาดการณ์กันว่า เขาจะเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ของ Spider-Man ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่ง Mr. Negative ในฉบับเกมก็จะเป็นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะเขามีบทเด่นมากๆใน Spider-Man ภาคแรก แถมยังมีบทบาทสำคัญต่อเนื่องจนถึงภาคที่ 2 ด้วย เรื่องราวของมาร์ตินลีจากเวอร์ชันเกมเล่าโดยสรุปก็คือ เขาในวัยเด็กป่วยด้วยโรคทางระบบประสาทที่ยังไม่มีทางรักษา พ่อแม่ของเขาจึงพาเขาเข้าร่วมโครงการทดลองลับของออสคอร์ที่นำโดยนอร์แมนออสบอร์นนะครับ โครงการนี้มีชื่อว่า Devil Bread ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นยารักษาสารพัดโรค การทดลองเกิดความผิดพลาดอย่างรุนแรงครับ แทนที่จะรักษา พลังงานมหาศาลได้ระเบิดออกจากร่างมาร์ตินลี ซึ่งแรงระเบิดก็ได้ฆ่าชีวิตพ่อแม่ของเขาที่อยู่ในห้องทดลอง โศกนาฏกรรมครั้งนั้นได้มอบพลังพิเศษให้กับมาร์ติน เขาสามารถควบคุมพลังงานที่เรียกว่า Negative Energy ซึ่งทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์ สามารถปล่อยพลังงานทำลายล้าง สร้าง Energy Weapon และที่สำคัญที่สุดก็คือความสามารถในการปลุกด้านลบ หรือว่าครอบงำจิตใจของคนอื่นได้ เพื่อรักษาชื่อเสียงของบริษัทนะครับ นอร์แมน ออสบอร์นได้ปกปิดความจริงทั้งหมด เขาสร้างเรื่องขึ้นมาว่าพ่อของมาร์ตินเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองอย่างประมาทจนทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็เสียชีวิตเอง เรื่องราวนี้ทำให้มาร์ตินลีเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อว่า พ่อของเขาคือต้นเหตุโศกนาฏกรรมทั้งหมด เมื่อเติบโตขึ้นเขาได้ก่อตั้งศูนย์พักพิงฟีสเพื่อช่วยเหลือผู้คน ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้เขากลายเป็นที่รักและก็นับถือจากชาวเมือง รวมไปถึงสถานที่ที่ป้าเมย์และปีเตอร์ปาร์เกอร์มาทำงานเป็นอาสาสมัครด้วย ในขณะเดียวกันเขาก็มีต้นตอด้านมืดในฐานะมิสเตอร์เนกาทีฟมันคือตัวตนที่เกิดจากความแค้นและความเจ็บปวด เขารวบรวมผู้คนและก่อตั้งแก๊ง Inner Demon โดยสมาชิกทุกคนจะสวมหน้ากากและก็ใช้พลัง Negative ที่เขามอบให้ เป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือการแก้แค้นนอร์แมนออสบอร์นนะครับ แล้วก็เปิดโปงความจริงเรื่อง Devil Bread ให้โลกได้รับรู้ หลังจากที่เขาค้นพบข้อเท็จจริงทั้งหมด ความแค้นในวัยเด็กจากการสูญเสียพ่อแม่จึงเป็นแรงผลักดันให้มาร์ตินลีเปิดฉากต่อสู้กับนอร์แมนออสบอร์นสร้างความวุ่นวายภายในเมือง และนั่นก็ทำให้สไปเดอร์แมนต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ด้วย ตัดสลับมาในเวอร์ชัน comic เรื่องราวต้นกำเนิดของมาร์ตินลีที่เขามักจะบอกกับสาธารณชนก็คือ มันคือเรื่องราวของชายผู้รอดชีวิตจากเรือค้าทาสที่เดินทางจากจีนมายังนิวยอร์กเพื่อตามหาภรรยา เขาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตจากการหลบหนีและก็ว่ายน้ำเข้าฝั่ง ก่อนจะสร้างตัวจนร่ำรวยและอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ผ่านองค์กรฟีส แต่ว่าความจริงนั้นโหดร้ายกว่ามากครับ ชายผู้กลายเป็นมิสเตอร์เนกาทีฟแท้จริงแล้วเป็นสมาชิกแก๊งค้ามนุษย์บนเรือที่ชื่อว่า Golden Mountain เมื่อเรือกำลังจะถูกยามชายฝั่งจับกุม เขาได้ขโมยตัวตนของทาสชาวจีนคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งมีชื่อว่ามาร์ตินลี แล้วก็ว่ายน้ำหนีขึ้นฝั่ง ทันทีที่ขึ้นฝั่งเขาถูกลักพาตัวโดยแก๊งของดอนซิลเวอร์แมน แล้วก็ถูกนำไปเป็นหนูทดลองยาเสพติดชนิดใหม่ที่เรียกว่าดีไลท์การทดลองได้มอบพลังพิเศษให้กับเขาและก็ผู้ร่วมทดลองอีก 2 คน ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคู่หูฮีโร่โคลกแอนด์แดกเกอร์ผลจากดีไลท์ไม่เพียงทำให้เขามีพลังด้านมืด แต่ยังทำให้บุคลิกของเขาแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง บุคลิกของมิสเตอร์เนกาทีฟที่โหดเหี้ยมได้ถือกำเนิดขึ้นครับ ในขณะที่บุคลิกมาร์ตินลียังคงอยู่ และเชื่อเรื่องราวต้นกำเนิดที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอย่างสนิทใจมิสเตอร์เนกาทีฟคือวายร้ายที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เขาใช้ฟีสเป็นฉากหน้าเพื่อสร้างอำนาจ แล้วก็กลายเป็นเจ้าพ่อแห่งไชน่าทาวน์โดยบุคลิกของมิสเตอร์เนกาทีฟนั้นเลือดเย็นและก็พร้อมที่จะสังหารผู้คนอย่างเปิดเผย เขาพยายามที่จะยึดครองโลกอาชญากรรม โดยการกำจัดสมาชิกแก๊งมาเฟียตระกูลอื่นๆด้วยอาวุธชีวภาพที่ชื่อว่า Devil Breath ซึ่งถูกออกแบบมาให้โจมตี DNA เป้าหมายโดยเฉพาะครับ เขาพยายามจะชิงเลือดของสไปเดอร์แมนเพื่อสร้างไวรัสสำหรับฆ่าสไปดี้โดยตรง แต่ว่าสไปเดอร์แมนก็รอดมาได้ ฉะนั้นถ้ามาตินลีมาเยือน MCU จริงๆ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ เพราะเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับ Spider-Man แน่นอน รวมไปถึงการตีความด้วยนะครับว่าทีมเขียนบทจะตีความตัวละครนี้ออกมาในลักษณะแบบไหน ข้อมูลต่อมาจะได้จากสื่อใหญ่ๆ อย่าง Variety Deadline และก็ The Hollywood Reporter ซึ่งยืนยันว่า Mark Ruffalo จะกลับมารับบทฮัก และจอห์นเบิร์นทาวจะกลับมาในบท The Punisher รวมไปถึงไมเคิลแมนโดนะครับก็จะกลับมารับบท Scorpion จากฉาก End Credit ของ Spider-Man Homecoming อีกด้วย แน่นอนว่า Scorpion ก็จัดเป็นวายร้ายที่แฟนๆรอมานานครับ นอกจากนั้นยังมีการรายงานว่าเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งจะเกี่ยวข้องกับการปะทะกันของเหล่าฮีโร่ก่อนที่จะรวมทีมกันเพื่อสู้กับวายร้ายตัวจริง มีทฤษฎีเกี่ยวกับการสู้กันเองระหว่างฮัก Punisher และก็ Spider-Man ครับ จนกระทั่งพวกเขาค้นพบว่าศัตรูที่แท้จริงคือใคร ซึ่งคาดการณ์กันว่าคนคนนั้นก็คือมิสเตอร์เนกาทีฟเป็นไปได้ที่วายร้ายคนนี้จะเข้าไปป่วนความคิดของบรูซแบนเนอร์จนทำให้ฮักปรากฏตัวออกมา หรือ Punisher ที่มีปมในใจอยู่แล้วอาจจะเลือกทำอะไรที่บ้าระห่ำขึ้นมาอีก จนทุกฝ่ายเข้ามาปะทะกันเอง อีกสมมติฐานหนึ่งจะเกี่ยวพันกับการกลับมาของสกอร์เปียนนะครับคำถามแรกเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็คือสกอร์เปียนจะออกมาจากคุกยังไง ซึ่งมีหลายทฤษฎีที่เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลพวงจาก The Blip การปล่อยตัวหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับแผนการของคิงพินในฐานะนายกเทศมนตรี ที่กำลังจัดตั้งกองกำลังต่อต้านฮีโร่ศาลเตี้ย ซึ่งอาจจะเป็นแผนการรวมทีม Sinister Six เวอร์ชัน MCU นอกจากนั้นสกอร์เปียนอาจจะเป็นตัวการที่ทำให้ฮักกลับสู่ร่างดุร้ายเหมือนเดิมก็มีความเป็นไปได้เช่นกัน เกี่ยวกับตัวละคร Kingpin ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเอาเขามานำเสนอในเรื่องยังไงนะครับ แต่มันจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์มากกว่า เพราะโซนี่ถือสิทธิ์ในฉบับภาพยนตร์ ถ้า Kingpin จะปรากฏตัวในภาพยนตร์ การตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับโซนี่ ในขณะที่มาเวลถือสิทธิ์ในฉบับโทรทัศน์นะครับ ส่งผลทำให้มาเวลสามารถใช้ตัวละคร Kingpin ในซีรีส์ทางทีวีได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากโซนี่ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงปรากฏตัวได้ใน Daredevil ของ Netflix แล้วก็ Daredevil Born Again การปรากฏตัวของ Kingpin ใน Spider-Man Brand New Day จึงมีความซับซ้อน เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตจะเชื่อมโยงกับการที่เควินไฟกีได้เปิดเผยว่า MCU กำลังจะปรับเปลี่ยนแนวทางความเชื่อมโยงระหว่างซีรีส์และภาพยนตร์ให้เชื่อมโยงกันอย่างหลวมๆ มันจึงมีความเป็นไปได้ที่เหตุการณ์ใน Spider-Man Brand New Day จะไม่มีผลกระทบใน Daredevil Born Again Season 2 และในทางกลับกันซีรีส์ก็จะไม่ได้อ้างอิงถึงเหตุการณ์ใหญ่ในหนังเรื่องอื่นเช่น Thunderbolts เช่นกัน แต่เป้าหมายหลักจะเป็นการสร้างไทม์ไลน์และจักรวาลในรูปแบบที่คล้ายกับฉบับ comic ในความหมายก็คือการมาเจอกันของฮีโร่และตัวร้ายจากกลุ่มต่างๆ สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติและไร้รอยต่อ เช่นการจับคู่ระหว่าง Spider-Man และ The Punisher เพราะว่า Punisher ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Spider-Man ครับ หรือแม้แต่การจับคู่ระหว่าง Spider-Man กับ Human Torch ในอนาคตก็มีการพูดถึงเยอะเช่นกัน ความสำคัญท้ายสุดเกี่ยวกับ Spider-Man Brand New Day ก็คือ มันจะเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ Avengers Doomsday นะครับ ฉะนั้นมันจึงมีการคาดการณ์กันว่าฉาก End Credit ของหนังเรื่องนี้จะเป็นการปูทางไปสู่ Avengers Doomsday โดยตรง และอาจจะเป็นการปรากฏตัวของ Dr. Doom ซึ่งมีข่าวลือว่าพี่น้องรุโซเป็นผู้กำกับฉาก End Credit ของหนัง MCU หลาย ๆ เรื่องในช่วงนี้ รวมไปถึง Thunderbolts แล้วก็ Fantastic Four ครับ เพื่อให้โทนเรื่องมีความสอดคล้องกันในการนำไปสู่ Avengers ภาคต่อไปนั่นเอง Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour 0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เอาละข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมนะครับอยากเห็นอะไรใน Spider-Man Brand New Day คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่าสนับสนุนผ่านทางระบบสมาชิกและก็ Super Thanks นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ